ทำเอาโซเชียลแทบหยุดเลื่อน เมื่อนางเอกสาวหน้าหวานที่กำลังพุ่งแรงระดับอินเตอร์ อย่างณิชา ณัฐณิชา ดังวัฒนาวณิช ปล่อยภาพเซตใหม่ต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ บอกเลยว่างานนี้ไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนก่อนดี เพราะออร่าซุปตาร์จับแรงมาก จนหลายคนถึงกับตะลึง ลุคล่าสุดของณิชา มาในเดรสยาวสีชมพูหวานละมุน ดีไซน์เรียบหรูจากแบรนด์แฟชั่นระดับโลกอย่างกุชชี่ ที่ช่วยขับบุคลิกให้ดูสง่าและแพงแบบไร้ที่ติ เมื่อจับคู่กับเมคอัพโทนธรรมชาติ ผิวโกลว์ใส และทรงผมที่เรียบแต่มีดีเทล ยิ่งส่งให้ลุคนี้ดูละมุนแต่ทรงพลังในเวลาเดียวกัน ทันทีที่ภาพถูกเผยแพร่ออกมา กระแสตอบรับจากแฟนคลับและชาวเน็ตต่างเป็นไปในทิศทางเดียวกัน คือคำว่า สวยจนจำแทบไม่ได้ หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมว่า ณิชามีออร่าความเป็นซุปสตาร์ระดับสากลชัดเจน อินเนอร์การโพสท่าและแววตาดูเป็นมืออาชีพมาก เหมือนแฟชั่นไอคอนที่ยืนอยู่แถวหน้าของวงการ ตลอดช่วงหลังมานี้ต้องยอมรับว่าภาพลักษณ์ของณิชาได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด จากนางเอกสายหวานกลายเป็นนักแสดงหญิงที่แบรนด์แฟชั่นระดับโลกจับตามอง ทุกลุคที่เธอสวมใส่ล้วนสร้างแรงกระเพื่อมบนโลกออนไลน์ได้เสมอ ลุควาเลนไทน์ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ภาพสวยๆ แต่เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญที่ตอกย้ำว่า ณิชา ณัฐณิชา คือเพชรเม็ดงามของวงการบันเทิงไทย ที่พร้อมเฉิดฉายและก้าวสู่เวทีระดับโลกอย่างเต็มภาคภูมิ